สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic นะครับ 43 นิ้วนะครับ รุ่น TH-43GX400T นะครับ อาการครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อาการนี้ก็คือ จอมืดนะครับ หลอดแบ็คไลท์ติดนะครับ ก็คือไม่มีภาพนะครับ แต่แบ็คไลท์สว่างนะครับ หลังจอสว่างครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับ หลังเครื่องนี้นะจะมีแสงครับ แสงสีขาวนีออนครับ ในรูจอนะครับ หลังเครื่องครับนี่ครับ ก็มาดูหน้าเครื่องครับนี่จะมีแสงครับ สังเกตดีครับ เนี่ยหน้าจอครับมืดครับ ไม่มีภาพนะครับ โอเคครับผม ครับหลังจากแกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้นะครับ งัดยากนะครับ แกะน็อตหมดแล้วก็งัดยากครับ ก็จับแล้วดึงขึ้นแรงๆเลยครับ กันน็อตรอบนี้หมดแล้วทุกตัวแล้วครับ ตามรูเนี่ย ถอดขาถอดหมด งัดเบาๆไม่ออกครับ ต้องกระชากแรงๆครับ งัดขึ้นอย่างเงี้ยฮะถึงจะออกครับ ตัวนี้ก็เลยครับ งัดตรงนี้ไม่ออกครับ ต้องตรงนี้ครับ ดันขึ้นครับบีบขึ้นอย่างเงี้ยครับแรงๆครับ แต่ไงก็ระวังจอหน่อยครับ กลัวแบบพลาดไปโดนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตัวนี้ก็มาที่เน้นทีคอนก่อนแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องวัดไฟดูนะครับ ฟิวจุดหลักครับ ฟิวถ้าฟิวขาดส่วนมากยากนะครับ ที่จะขาด ถ้าไม่มีอะไรช็อตนะครับ มีน้อยครับที่ว่าใส่ฟิวแล้วใช้ได้ ส่วนมากต้องมีตัวช็อตครับ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กหาปลั๊กกันครับ นี่ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยครับแบ็คไลท์ติดแล้วครับ เช่นเดิม 50 โวลต์ DC หรือ 10 โวลต์ DC ตามถนัดแล้ว ให้รู้ว่าเข็มตีขึ้นตอนวัดไฟครับ ไฟมานะครับ ไฟมาจอมืด ตัวนี้ ผมมองหา VGL or VGH อยู่นี่ ไม่มาครับ นิ่งนะครับ ไม่มา นี่ครับ จะมองเห็นครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ VGL นะครับ VGL 1 VGL ก็พอเข้าใจครับคือไฟจ่ายเข้ามาแล้วแต่ว่าพวก VGH VGL อะไรไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมวัดถอดปลั๊กวัดเลยดีกว่า อันดับแรกครับก่อนจะถอดสายแพรครับ ควรจะวัดดูพวกค่า C คร่าวๆกันครับพวกตัวนี้มีช็อตไหม บริเวณนะครับตัวหลักๆใหญ่ๆนะครับ คร่าวๆครับถ้าไม่มีช็อตก็ค่อยมาถอดสายแพรดูครับโอเคครับผม คุณหนึ่งครับวัด เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนครับ เพื่อจะวัดหาตัวเสียดู วัดดูคร่าวๆก็ยังสงสัยอยู่ครับมันขึ้นไม่ช็อตเต็มที่ครับ ก็จะมีขึ้น อยู่ ข้างหนึ่งพอประมาณเดี๋ยวค่อยๆดูทีนึงตอนนี้เมื่อวัดคร่าวๆเหมือนจะไม่มีตัวช็อตแบบเห็นเต็มๆนะครับมันยังไม่มีนะครับ อาจจะ leak ก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็ลอยสายแพดูก่อนครับตอนนี้เราก็วัดไฟดูครับ เพราะว่าบางครั้ง มันโหลดมันอาจจะโหลดทางพวก ทางนี้ก็ได้ครับ C ทางนี้ครับโอเคครับผม เดี๋ยวลอยสายแพเลยครับสองข้างเลยครับเราค่อยมาวัดไฟ VGL เอาหลักๆที่มองเห็นง่ายตอนนี้คือ VGL ตรงนี้โอเคครับ เมื่อถอด สายแพออกแล้วครับ เสียบปลั๊กแบ็คไลท์ติดแล้วเดี๋ยววัดไฟดู มิเตอร์จับกาวเหมือนเดิม10กดฮะ เนี่ยไฟลบครับมาแล้ว แสดงว่าจอช็อตครับ ไฟลบ 4-5 โวลต์ ก็ประมาณนี้ครับตรงนี้ก็สรุปว่าผ่านละตอนนี้เรามาไล่หา ถ้าเราอยากรู้ว่าข้างไหนช็อตเราจะไล่วัด C เลยก็ได้ครับลองไล่วัดเลยก็ได้หรือว่าถ้าอยากรู้ก็ใส่สายแพข้างหนึ่งก็เสียบดูว่าไฟยังอยู่ไหมถ้าอยู่ก็แสดงว่าข้างนี้ดีสมมุติใส่ข้างนี้เข้าไปนะครับ ถ้าไฟตรงนี้มาอยู่ก็แสดงว่าข้างนี้ดีแล้วถ้าใส่ข้างนี้เข้าไปไฟหายก็คือว่าข้างนี้เสียก็ไล่วัดหาตัวเสียเอาตอนนี้ผมก็ ถอดปลั๊กเลยเดี๋ยวผมวัดดูเลยดีกว่า นี่ครับ เมื่อกี้ผมใส่ข้างนี้ไปครับ ไฟไม่ออกครับก็คือข้างนี้มีปัญหาผมเลยใส่ข้างนี้เข้าไปไฟยังจ่ายอยู่เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ไฟเข็มยังตีลงมานี่อยู่ครับ ก็คืออันนี้โอเค อันนี้เสียนะครับเดี๋ยวไล่ดูครับทีนี้ ตอนนี้งานเข้านะครับงาน ตอนนี้วัดRคูณ 1ไล่ตามวัด C พวกนี้ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างปกติเลยนะครับ ไม่มีแบบขึ้นมาแบบให้สงสัยเลยครับ ทุกตัวที่ผมไล่วัดแล้วครับ ก็ เดี๋ยวจะลองปิดดูครับปิดไฟเลี้ยงมาฝั่งนี้แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวลองดูครับ ปิดเทปดูครับครับ ผมได้ทำการแปะไปแล้วแปะนี่คือผมคำนวณของผมเองครับไม่ต้องมาไล่วัดทีละเส้นสองเส้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันคุ้นชินครับจับ บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่องแปะอะไรก็จะไวขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ที่วัดหาตัวเสียไม่ช็อตไม่มี ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ไฟ VGL VGH มันช็อต ไปเลี้ยงฝั่งนี้ เราก็รู้ว่าโคบมันช็อต เส้นไหนสักเส้นผมไม่รู้นะนี่คือในความคิดของผมนะ ก็เลยลองปิดดูเลยตัดปัญหา ถ้าปิดอย่างน้อยได้ไม่ได้ก็อาจจะมีภาพครึ่งจอหรือว่าไม่มีเลยหรือว่าอาจจะมีภาพตอนนี้ผม ตัด เทปใสเนี่ยบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้มานั่งนับนะครับคือผมมองว่า เอาปลายมิเตอร์จี้ด้วย มองแค่ว่าตำแหน่งนี้มันเขียนประมาณนี้ VGL VGH VG VGH ODD EV VGH EVN เนี่ย มันก็อยู่ประมาณจุดนี้กับจุดนี้ ผมก็ไล่ว่าถ้าผมแปะผมก็จะแปะตรงนี้เพื่อให้มันตรงกับ VGL VGH ไอ้พวกนี้มันจะเลยมาช่างมันถ้าภาพไม่ดีหรือดีหรือไม่ดีค่อยลดอีกทีนึงแต่นี่ผมแปะประมาณนี้เลย ใช้เทปใสจะมองยากหน่อยครับ อันนี้แปะแบบไม่ได้คำนวณครับแต่ว่าแปะให้มันตรงกับ VGL VGH ตรงนี้VGH EVN กับ ODD ครับ อันนี้มันก็ได้ตรงประมาณ ถ้าเนื้อของสายแพรครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ เนี่ยจะวิ่งกันมาแค่ตรงนี้ เดี๋ยวผมนับอีกทีหนึ่งตอนนี้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ไม่ต้องยกเครื่องก็ได้ครับตอนนี้ ใช้ มิเตอร์วัดไฟดูก็ได้ครับ อันนี้เราค่อยมาลุ้นกันครับว่ามันจะติดไหมครับวันนี้ผมก็ยังไม่ได้มองนะครับ ผมก็แปะของผมเลย ใช้ความเคยชินครับคุ้นชิน ก็ตำแหน่งนี้วัดไฟมันจะตีเข็มจะตีลงนะครับ ว่าไฟยังอยู่ไหม เนี่ยไฟยังอยู่ครับตีลงเห็นไหมครับ ตีลงถ้าสับสายมิเตอร์ก็จะมาขึ้นอยู่ประมาณ 4-5 โวลต์ตรงนี้ โอเคอันนี้ใส่เข้าไปครับเดี๋ยวมาดู ลุ้นว่ามีภาพไหม เอาครับมีนะครับ ผมก็ลืมดูเงานะครับนี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวมาลองภาพของกล่องเลยดีกว่าว่าภาพมันสวยหรือเปล่านะครับ โอเคครับ โล่งใจครับเดี๋ยวมาดูอีกทีครับเอากล่องมาใส่ครับ ตอนนี้ก็เสียบกล่องแล้วนะครับ กล่องรันช้านะครับ มาละเอาแล้วครับดูเดี๋ยวมาดูสีอีกทีหนึ่ง ดูท่าทางน่าจะสวยอยู่นะครับตอนนี้คือไม่น่าจะต้องไปแก้ไขแล้วครับ แก้ไขที่แปะนะครับ ก็เดี๋ยวผมวางหงายขึ้นก็จะได้ถนัดครับพอดีผมจับมือเดียวแล้ว เดี๋ยวหงายขึ้นหยุดคลิป นะครับกลับหัวหน่อยนะครับ พอดี ดูก็โอเคเลยนะครับ แปะครั้งเดียวครับไม่ต้องไปแก้ไขที่แปะเทป โอเคเลยครับ เดี๋ยว ผมเปลี่ยนช่องครับ ครับเดี๋ยวครับ ก็ภาพมาสวยเลยครับ ไม่มีกวนไม่มีเส้นนะครับ โอเค ดูรอบๆแล้วก็โอเคหมด เงาสะท้อนด้านบนครับเป็นพัดลม กับเพดานผนัง นี่ครับก็สวยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมประกอบแล้วครับ ลืมนับสายแพร ว่าปิดเส้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวผมนับสักครู่ครับ ก็สรุปว่าตัวนี้ผมปิดตั้งแต่5 ถึง 13นะครับ ก็นับพินไปนะครับ5 ถึง 13ครับนับเป็นเส้นๆไปครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมประกอบนะครับเดี๋ยวจะแปะเป็นภาพนิ่งไว้ครับ5 ถึง 13นะครับโอเคครับ ตอนก็ประกอบเรียบร้อยครับ ช้าครับเดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดคลิปก่อน นี่ครับผม เรียบร้อย
น้องพลอยยังบอกด้วยนะครับว่าตนเองเนี่ยผ่อนผันมาแล้ว 3 ปี ปีนี้ก็จะมายื่นเอกสารให้เสร็จตามระเบียบของกฎหมาย เพื่อขอออกใบสร 43 นะครับ
ก็โอเคครับผม คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ปิดท้ายกันที่จังหวัดเลยครับชายเพศทางเลือกมาร่วมคัดเลือกเกณฑ์ทหารหลายท่านเลยผู้สื่อข่าวก็เลยเข้าไปถามน้องๆที่มาคัดเลือกทหารว่าถ้าเกิดมีโอกาส